สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง proof TV ครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาสุ่มชุดใน Lucky Royale ครับ นี่ครับชุดนี้แบบนึงนี่ครับเป็นชุด เหมือนเป็นชุดแบบเออเบสบอลนะครับ ไม่รู้เป็นชุดอะไร วันนี้ผมมีตั๋วอยู่ ยี่สิบหก ใบครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย วันนี้เลข lucky เยอะหน่อยครับ ร้อยยี่สิบห้า สุ่มเลยครับ กล่องแรก กล่องสองครับ อ้าวหมดแล้ว สามครับ เอ้าทำไมไม่ได้ โอ้โห เลข lucky ร้อยห้าแปดเลยเหรอ สี่ครับ เฮ้ย ไม่ได้ ห้า หก เรียบร้อยครับได้แล้วครับ เย้ ได้แล้ว หกครั้งครับ โอ้โห เลข lucky ล่อผมไปสองร้อยเกือบสองร้อยเลยครับ โอ้โห เยอะมาก เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ชุดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่ามันจะจืดไปอะครับ มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ก็อย่างว่าครับ มันเป็นชุดสายฟรีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปในโหมด สี่ วี สี่ rank กันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่โกสี่แล้ว แล้วก็ เออใครที่ถึง สี่ วี สี่ โกสามนะครับ ก็จะได้เออฟาร์มาส skin ฟาร์มาสฟรีครับ เป็น เป็น skin ฟาร์มาสสีทอง นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ สายฟรี วี เอส สายเติม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์นะครับ เพราะว่าเขาพูดกัน ซื้อก็สิบแปดครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห โกสี่ ฝั่งเรามีโกสี่สองคน ฝั่งเขาก็มีโกสี่สองคนเหมือนกันครับ เราจะบุกทางโครงกระดูกดีกว่า เหมือนให้เพื่อนแคมป์ขึ้นไปก่อนครับ อือหือ เพื่อนเจ็บหนัก หัวแตกครับ แตกหนึ่งดันเลย แตกสองครับ อย่าซ้ำก่อนตัวข้างล่าง แตกครับ อยู่ไหนครับ ที่ไหนว่า เหมือนเพื่อนจะลงไปแล้วครับ เออ แตกครับ โอ้สามคิวครับตอนนี้ นั่งจิบชารอไป เอ็ม วี พี ได้แก่ เอฟ เอฟ ซี ที เอช ทู ตอนนี้เล่นปืนอะไรนะครับเนี่ย อ่ะวันนี้พาราฟาวก็ปืนใหม่ ขอลองเล่นดูหน่อยยังไม่เคยเล่นเลย มันดีหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราดูชุดก่อนนี่ ชุดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปรอออกสีเหลืองออกก่อน นี่ชุดจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากครับ ชุดนี้ อยากให้มันมีเอฟเฟกต์สักนิดนึง อุตส่าห์รอมาสองเดือน จี เอ็ม เพิ่ง รีโนเวทตู้ใหม่ โอ้โห วิเจ็บครับ แหมเหมือนฝั่งนู้นจะเป็น Desert ซะด้วย เอ้า แตกหมดแล้วเหรอ ดันเลยครับ จังหวะนี้ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โห น่าจะ Desert นะครับเนี่ยตอนนี้ อุ้ย โหดเกินคนนี้ แตกครับ แม่ สี่ลุมหนึ่ง ภูมิใจมาก ลูกพาราเฟลนี่ก็ ดอกสี่สิบขึ้นสี่สิบเหมือนกันครับเนี่ย ปืนนี้ วันนี้เราจะเล่นทอมสันคู่พาราเฟลดีกว่าตอนนี้ มันอ่านว่าพาราเฟลหรือพาราฟาวครับปืนนี้ ตอนนี้เราก็ยังนำอยู่ครับ เราได้สี่คิวครับตอนนี้ ทอมสันนี่ก็ปืนนี้ก็สามารถลากหัวได้เหมือนกัน ลากหัวง่ายมาก อ้าว เหมือนเพื่อนจะโดนครับ แป๊บนึง หามุมยิงก่อน สวยครับ โอ้โห หัวแตกครับ แตกสองครับผู้ โอ้ลากหัวดีจริงๆครับปืนนี้ โอ้ เอ็ม วี พี อีกแล้ว สามตาติดแล้วเนี่ย เอ็ม วี พี เกาะสามซ่อมเกาะ ซื้อไปให้หมดครับ พาราฟาวกับโกคู่นี้ก็ดีใช้ได้ครับเนี่ย พาราฟาวมันนั่นช้าแต่ว่า damage ก็เยอะอยู่ damage พอๆ เอ็ม สิบสี่ เลย ครับตอนนี้เรานำสามศูนย์ครับตอนนี้ โอ้โหเจ็บมากครับดอกสี่แปด อื้อหือแลกไม่ได้แลกไม่ได้แลกไม่ได้ ไปทางนู้นดีกว่า ทอมสัน แหม่เพื่อนรัดอีกแล้วอุ้ยหลังเข้า สวยเพื่อนตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย อ้าวแพ้ โอ้โห โอ้โดนคนนั้นเก็บครับ แป๊บหนึ่งสกอร์เท่าไหร่ละตอนนี้ผมก็คิวหกครับ เล่นปืนอะไรดีตอนนี้ เอ็ม โฟร์ อ่ะมา เอ็ม แปด ครับตอนนี้ เล่นปืนโปรดดีกว่า ปืนนี้มันหวังผลได้ครับ ทางไหนดีไปทางนู้นดีกว่า เหมือนจะเล่นข้างล่างครับเนี่ย หัวแตกครับ อุ้ย โอ้โห คมเกิน โอ้แตกเลยครับตอนนี้ เอาแล้วครับ เหมือนเขาจะพลิกเกมได้หรือเปล่า ผมยิงล้มไปตัวหนึ่งครับ คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยมิก หนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้าห้าโอ้โห อู้ คมมากครับถ้าคนนี้อ้าวเหมือนจะมีคนนึงออกครับเนี่ย โอ้โห น่าเสียดาย โอ้โห ออกไปคนนึงครับ หนึ่งสี่ครับเอาละครับเหมือนเขาจะพลิกเกมได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ย โอ้โหตั้งไอวอลครับ เหมือนตอนนี้จะโดนล้อมแล้วครับ คนนี้ แตกครับเรียบร้อย โอ้มันจะยืนเล็ง เอาแล้วครับสามสองเหมือนเขาจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับตอนนี้เพราะว่า คนหนึ่งเราออกครับโอ้โห ทอมสันดีกว่าตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้สกอร์ผมก็นำอยู่ในทีม ไปเลยครับ ไปขวาเลยครับจังหวะนี้ ดันกลางก็ได้ นี่ไงตรงนี้ สวยครับ โอ้ เพื่อนรัดอีกแล้ว เบื่อคนรัด อู้ ไปแล้วจ้า อยู่ทำไมครับตรงนี้ อ้าว เหมือนจะเหลือคนสุดท้ายนะครับตอนนี้ อ้าว มาครับ ตอนนี้ขึ้นชาร์จเลย สวยครับ คนสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับ แต่ครับ ฮู้ สี่สองครับตอนนี้ ชนะไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ขออนุญาตเต้นครับ นั่งจิบชา ตอนนี้ใครได้ เอ็ม ครับตอนนี้ โอ้ เหมือนผมจะได้ เอ็ม อีกแล้วครับเนี่ย โอ้ ได้ เอ็ม อีกแล้วครับ กับชุดใหม่ครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ proof TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ